คนมองอะไรแต่งหน้าผิดปกติเหรอ
เขาตกใจอะไรหรือเปล่า สวัสดีครับ Dummy_Channel ครับผม
ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ นึกว่าตายไปแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยว คลิปนี้เขาอยู่ที่ร้านเจ๊เบียร์ คนละยำนะครับ ตลาดรถไฟไชโยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีช่องสนิทชาเวลด้วยนะคะ
เฮ้ยทำไมมืดอย่างเงี้ย
อะไรนะ
ทำไมมืดอย่างเงี้ย
ที่ใส่แว่นนะ
เป็นที่ย้อนแสงอ่ะ เฮ้ยมืดจริงๆเนี่ย เจ๊เบียร์ทำผิวมาใหม่ใช่ป่ะเนี่ย
ดำหมี
เอารู้ตัวแล้ว ยังไม่ไลฟ์อ่ะ
ดูดิไลฟ์ตรงไหน อยากดูไปดูพี่หมีก่อนเลยค่ะ
โอ้ลูกค้าเยอะมากเลยนะ
อุ้ยยังมีชีวิตอยู่จะได้กลัวผู้
มีหอยนางรมนะ
ผมไม่หรอครับ
กุ้งสดเอาปูม้ามีป่ะ
มีครับผม
อ๋อยังไม่ได้ขึ้นเหรอ
ล้างปูด้วย
โหนี่จัดร้านยังไม่เสร็จเลยขายแล้วนะ
นี่ รวมทะเลนะครับผม เลิศ
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม ย้อนแสง โทษครับ
เบียร์หลายยำ
อ๋อเราเอาเสื้อมาให้ใช่ไหม
เอาไม่เอาเลย เรามาชิม
ให้กูเป็นโสเภณีตลอดเลยนี่ชิมเลย
หมู 800 ล้านนี่
มีอะไรช่วยบอกนะครับ
ถ่ายไปอย่างเดียวพอพี่
คนช่วยมีเยอะใช่ไหมเบียร์
อ๋อนี่มาช่วยใช่ป่ะข้างหลังเนี่ย โอ้มันย้อนแสงแรงมากเลย
ลูกสาวแม่อ่ะ เอามานั่งล้างปูให้แม่ สาวเอ้ยลูกสาว
อ๋อปูเพิ่งมาส่งเหรอเจ๊เบียร์
เปล่าแม่ค้านอนกลางวันอยู่
ปลาหมึกสดๆนะครับเนี่ย
ใช่ หมึกสดมั่งเซนมั่งมีปนกันไป
อ๋อ ส่วนใหญ่จะเซ็นใช่ไหม
โอ้เซนมั่งตอนมืดมาเอาอย่างเงี้ย อืม
ตัดแล้วลวกใหม่ มาแล้วปูม้ามาแล้ว
ทำซะโตขึ้นจะได้พึ่งพ่อแม่ได้ ปูมีเนาะ ตลอด ตลอด
ปูม้าไซส์ใหญ่
ก็มันไม่มี
วันนี้ปูม้าเท่าไหร่เจ๊เบียร์ตัวใหญ่มาก
ไม่บอก
ถามว่าขายลูกค้าเท่าไหร่
อ๋อ ถ้าขายลูกค้าเหรอ ร้อยเดียวพอจบ
ไซส์นี้100นะครับผมตัวใหญ่นะ
โอ้อันนั้นเก็บไว้ก่อนลูกเดี๋ยวค่อยขาย
โอ้กล้ามใหญ่มากเลย
กูขายไม่ถูก อันนั้นสำหรับลูกค้าที่พูดว่าเขาน่ารักน่ารัก เปล่าเก็บไว้กินเอง มันมากมายเธอ เดี๋ยวว่ากัน
อันนี้ของเก่าไม่มีแล้วใช่ป่ะ
อะไรแนะนำบ้างแต่วันนี้หอยนางรมตัวเบลอตัวเบลอเท่งเลย ตัวเบลอเท่งเลย
น่าจะมีตะกร้าใส่นะ
มีครับพี่หมีแป๊บหนึ่งนะพี่หมีนะ นี่เหงื่อเปียกนมมาแล้วครับพี่หมีคะ พี่ช่วยรอหน้ามาสัมผัสไหมคะ
อย่าเลย
พี่หมีนี่เวลาใส่แว่นดูโอเคมากเลย
โอเคนะอย่าให้ถอดแว่นนะ
เขาถอดแว่นเหมือนเนี่ยเขาเห็นรูปปั้นคนตกปลาอยู่ข้างบ่อปลามั้ย เอาไปอ่ะ250กับ80เป็นเท่าไหร่
130
ช่วยกันค่ะ มาทะลุ ชอบไหม
เอา กุ้งกับหมึกลวก แล้วก็ อีกถุงหนึ่งหอยแครง
กุ้งลวกได้ไหมหรือไม่ต้อง
ลวก
เป็นแม่ค้าไม่ใช่หลับกลางวันอยู่ โทรไม่รับ
วันว่างๆอ่ะ
มันเครียด
ไม่ได้หลับมั้งเธอ
นี่เห็นไหมไม่ยอมหลับยอมนอนอ่ะเรียนแบบใครเนี่ย
เป็นแบบเจ๊นี่ไง
อีเวน
ไกลนะ
อันนี้ของใครเนี่ย
ของบ้านนี้บ้านพี่นุ้ย
ไม่ใช่กัน
อันนี้อยู่ประจบกันหมดเลยเหรอเนี่ย
นี่ไม่ใช่อันเดียว
ฮะ
สองอย่าง นั้นมา
อ่ะ
เอาไปแอบเอา
เอามุมนี้อ่ะเจ๊เบียร์กล้อง
ใช่ไปใช้มุมนั้นแหละ มุมนั้นเราเลอค่ามาก
มันดำไปป่ะ
มันคงไม่มีอะไรขาวไปกว่านี้แล้วล่ะ นอกจากน้ำแข็งแล้วนอกนั้นเขียวหมด ไลฟ์ไปเดี๋ยวเบียร์ใช้โทรศัพท์พี่หมีแหละ เดี๋ยวแชร์ให้ พี่แม่ ไอ้มาแต่เมื่อไหร่ คนเราจริงๆมันต้องพิมพ์แบบว่าแคปชั่นขอบคุณค่ะ โอ้ยมะพร้าวสีแดง แป๊บนึงนะลูกนะแป๊บนึงอย่าเพิ่งด่าพี่
ครับ
แดงนะคะ แซ่บได้นะคะ
ได้ หน่อยหน่อย เจ๊หมูแล้วคนนี้มีแล้ว
ไม่มีแล้วลูก เมื่อกี้หนูไปจอดที่สี่แยกไฟแดงไม่รู้คนมองอะไรหนูแต่งหน้าผิดปกติเหรอ
สองกล้องนะครับ
เขาตกใจอะไรหรือเปล่า
เข้าใจขนตาคุณนะ
ไปไหนพวกมันไปไหนเนี่ย มาจากวัดไปจากวัดเลย
สองอย่างใช่ไหมครับ 120เป็น200พอดีครับผม
เอารวมมิตรทะเล
ที่ไหนใช่เลยนะครับ
ทะเลด้วย
เนี่ยรวมก็รวมทะเลนั่นแหละแต่ลูกค้าก็เรียกรวมมิตร มึงทำให้มันยากไปไว้อ่ะ
ใส่
เอาครึ่งโลสองกล้องว่าครับ อ๋อครึ่งโลทำสองกล้อง
ไม่กลัวเหรอเดี๋ยวเขาหาว่าเป็นแฟนเจ๊เบียร์อีกนะ
พูดให้เป็นเรื่อง
200 ปี สวัสดีค่ะ ขาสวยกว่าหน้าอีก
มีคนบอกว่าแชร์ให้แล้วนะคะ
อ้าวไปหาอะไรแต่เมื่อไหร่วะ สวัสดีค่ะแต่ก่อนลืมสร้างมา สวัสดีค่ะ
เสียงจะกี่เสียงคะ มันจะมีหลายเสียง
เมื่อวานเจ๊ก็ไม่มานี่เงียบกิ๊บแต่ตลาดอ่ะ
เขาก็หยุดกันทั้งแถบแล้วเธอ
โอ้ทั้งแทบเลยมาอยู่แต่ร้านเดียวเลย
เมื่อวานเจ๊เบียร์ไม่มาแม่ค้าดีใจนะ
เมีย
ครับ ขอบคุณมากโอ้น้ำตากูไหล
เทก่อนนี่ ยำมะม่วงกุ้งสดค่ะ
สักครู่นะคะ คุณพี่ค่ะอย่าเพิ่งสั่งค่ะ เดี๋ยวมั่งลืมค่ะ
เดี๋ยวให้น้องมา
ครับผม อ่ะใส่นี้ไปเลย
ใส่นี่เลยนะ
มะนาววันนี้โลละ150
ถูกใช่ป่ะ
ค่ะ
เจ๊เมื่อวานเจ๊ยำให้ไปอ่ะเหมือนจะได้กินอ่ะ เขาแย่งกันหมดแผง
กินได้ไหมรสชาติกับเมื่อก่อนนู้นกับตอนนี้
ได้
ได้อยู่นี่เพิ่งมีจะตอแหลเดียวตอนนี้กินได้ไหม
ก็เหมือนเดิมแหละ
ไม่เอาเหมือนเดิมสิ
เจ๊เปิดงานปะ
อะไรอะ
เปิดงานปะ
เปิดงานอะไรวะ
วันในกุยอะ
อ๋อวัดกุยเหรอขับผ่านไปเห็นพอดีเลย พรุ่งนี้ไหม
วันนี้
วันนี้หรือพรุ่งนี้วะ
วันนี้เปิดงาน
หอยยังมีเปล่า
ไอ้หอยไม่มีแต่เด็กเหรอคุณแม่คะ
เนี่ยมาปากนี้ไหน
อย่างเดียวคุณแม่เดี๋ยวก่อนสิ
เอากุ้งกับปูม้า
ของจางไม่ไปไหนเลยนะ เก็บเงินอย่างเดียวนะ
ใครเก็บแม่พูดมาเยอะเราเก็บ
เจ๊เท่าไร แบงค์พัน
250กับ120เอ้ยอันนี้อย่างเดียวใช่ไหม
อย่างเดียว
250 บาท
นี่ไม่ทำหนุ่มๆน้ำหมีแล้วแอบร้องไห้ไง
250ทอน750ถูกไหม
ถูกค่ะ
ปลาร้าได้นะคะ แป๊บเดียวนะแม่นะ
ได้ลูกสะใภ้ตามสบายลูก
กูจะใช้ตลอดผัวกูเยอะมาก เป็นคนที่ไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่เกิดมาเลย เสียสิ่งตั้งแต่เขาเกิดมาเลยใช่ไหม
ใช่ลูกสะใภ้แม่ จับน้ำมีเมื่อไหร่เนี่ย หนุ่มๆน้ำมีถามถึงนะ
ที่ไปอยู่กระบี่นี่แบบน่าจะได้ผัวฝรั่งนะ
แม่ตามไปไม่ทันนะเนี่ย
กุ้งด้วยกุ้งด้วย
เอากุ้งด้วยเหรอแม่นี่เดี๋ยวก่อนนะตีเลย
แม่ผิดอีกนะเนี่ย
ผิดแม่ผิดมากตอนนี้
ของแม่เหมือนเดิมนะหอยอ่ะเอาแบบทิ้งหัวแล้ว
ได้เอาแบบทิ้งหัวใช่ไหม
ได้ลูก
แล้วก็หอยนางรม
อ่ะ เอางานทำกัน
หอยนางรมอีกถุงนึงไม่ใส่ปลาร้านะคะ
หางลมไม่ล้า
เอาใหม่เอาใหม่อะไรที่
เอาหอยนางรมถุงนึงไม่ใส่ปลาร้า
อ่ะฮะไม่ใส่ปลาร้านะ
จ้ะ
เลือดไข่มันอย่างนี้เลยไม่ต้องเลี้ยงหรอกของเพิ่ม
แต่นี้มีกล้วยขายไหม
ไว้ทำไมไม่ให้ลิงล่ะ
เอามาให้เจ๊เบียร์กินนะ
อ๋อนี่แหละกิน
รำคาญต้องมีแคปชั่นฝันดีดัจจริตโอ้ยเป็นหัว
ไม่ของใครคนเดียว ไม่ ถุงเดียวใช่ไหม
เดี๋ยว
สอง
สอง โอ้ยเดี๋ยวก่อนสมองกูแยกไม่ทัน
เท่าไหร่คะ
200พอดีครับผม
เอาเจ๊เบียร์เราจัดคิวลูกค้าไงเนี่ย
ลูกค้าคะจำไว้คะใครมาก่อนมาหลังนะคะตีกันเองค่ะ
เจ๊คะมีขายน้ำยำไหมอะคะ
น้ำยำเหรอคะก็เป็นหน้าร้านนะลูกค้า
เอาหน้าร้านเลยใช่ไหมคะ
ใส่ถุง
ใช่ค่ะจะไม่มีใส่ขวดค่ะเพราะเบียร์ไม่มีเวลาค่ะ
ใส่ถุงครับ
ได้ค่ะ
หนูเนี่ยพี่ยังเรือนไม่ค่ะ
พอเลิกงานไปก็ต้องไปแบบปฏิบัติแฟนนะคะ สวย
เดี๋ยวหนูแวะไปเอาเลยพี่
อะไรนะ
มีความสวยไปอีก
เจ๊ขอหนู
พี่กี่ยำแผงอ่ะ
สั่งค่ะเริ่ม
ปูข้าวโพด
เจ๊200ใช่ไหม
ได้ทั้งนั้นงั้นแต่พี่เลยจ้า งั้นเดี๋ยวหนู ได้เดี๋ยวหนูแวะไปเอาพี่เนื้อยำนำเมียแล้วหน่อย
แม่เดี๋ยวแม่กี่ถุงแม่เดี๋ยวไปทำให้
ไม่เอาถุงเดียว
หอยแครงใช่ไหม
จ้าหอย
แบบลืมผัวหรือผัวลืม
เอาแบบทิ้งหัวลูกแม่ไม่เอาแบบหัวลืม อ๋อหน้าพี่จะเอากี่แผงอ่ะ
อันนี้ปูม้าอย่างเดียวไม่ปนอะไรเลยนะคะ
จ้า ไม่
ปลาร้าไหม
เอากี่แผงพี่
ตกลงจะสั่นหรือพยัก
เอาแบบสองแผงมาจบหรือว่าเอาอย่างละแผงแผงหนึ่ง โอเคได้ค่ะ
ไม่ได้กลับแน่บ้านมันนี้
จ้า
นู่น คนนู้นเขาจะรอเปื่อยหมดแล้วน่ะ
จะกินอะไรกินยำอะไรไหมลูกเดี๋ยวพี่มียำ
กินเขาจะมากินยำแต่เขาบอกไม่กินแล้ว
เอายำอะไรดี กินยำเถอะจะได้ไม่โมโหอ่ะต่อไปค่ะ
เอาข้าวโพดรวม
เอาโพดรวมนะครับผม
สุกเอาแบบสุก
สุกเนาะ
ค่ะ ไม่ปลาร้า
ข้าวโพดสุก
พี่หมี
เจ๊ทำหล่นเลย
อ๋อก่อนจะลวกต้องบั้งก่อนนะ
เปล่าค่ะนั่นลืม ต้องคงต้องคีบมันหยิบแม่งเลย
ของแม่ยำรวมเมียนะ
เจ๊ ของเขาเท่าไหร่
เอาหอยแครงอย่างเดียว
เจ๊
ยำรวม250ครับ
นี่นะ
เท่าไหร่
อันนั้น
มาเท่าไหร่
อ้าวเมื่อกี้บอกรวม
บอก
มา 100 เดียว
ของเขาเท่าไหร่โอ้โหเจ๊
ตายหาผมพูดผิดนิดเดียวเองอะ
โดนลุมนะบอกก่อน
ถ้าอยู่คนเดียวจะโจมตีอะไรกันมากมายวะ ลุมน้องเดี๋ยวน้องอีก
หักเลยหักเลย ใจทอยอย่างเงี้ยเหอะ กินเจ้านี้ใจเย็นนะคะใจเย็น โหมะนาวแพงจับใจเลยเนาะ 150
150 บาท
คนขายแต่งหัวมึงไงไม่รู้ นี่เวลาแพงเวลาถูกนี่ไม่มีใครมองเลย150ไม่ว่าเปลือกหนาเตอะเลย
แต่นี้เปลือกบางนะแม่ ของแม่หอยแครงเนาะ
เอาหอยแครงอย่างเดียว จำไม่เลยลูก ทิ้งหัวนะ
ได้คุณแม่จัดให้ค่ะ
น้ำตาตกไปเลยให้มันน้ำตาตกไปเลย
ปาด เผ็ดนรกเลยนะ
ยังไม่เผ็ดหรอก
อุ้ยตาย
กำลังกินเมียมาโม้อยู่ ยิงตั้งแต่ไม่มีผัวแล้วมันมีผัวเนี่ยเมื่อไหร่มันจะเลิกไม่ทิ้ง
เจ๊เท่าไหร่
250ตายหาพริกจ้าคุณ
เมียยำรวมไปเลยลูก
อันนี้คือยำพริกใช่ไหมยำพริกใส่หอยแครงนะ
เจ๊ 10 บาท
จำพริกเลย ก็มีเลย
มีเศษ10 บาท เศษ10 บาทนะมี20ไหม
คุณใส่ในนั้นหมดแล้ว
ไม่มีเลย มีช้อนใช่ไหม ช้อนอยู่ข้างหน้าค่ะ
ซึ่งเป็นไหนไหมครับ
เดี๋ยว
เอาไว้แต่งตังเหรอ
ช้อนอยู่ด้านนี้ครับ
มีเศษไป
ใส่ตัง 20
เจ๊ได้ใครได้
เหรียญ10มาเหรอ เอาเหรียญเหรอ
เหรียญ10
เดี๋ยวนะลูกนะแป๊บเดียว
แลก 101เลย
แม่ลูกสาว
มี แค่แลก101
มีไม่ถึงลูกสาวเอาไม่เท่านี้เอาไม่ทองสักหน่อย20เอาแค่20ไม่พอ จริงค่ะ
ไม่พอ
เอาแม่อะ ของแม่80 บาท
เดี๋ยวอันนี้ของใครเมื่อกี้ของใครเนี่ย
เอาค่ะ เอาน้ำได้ลูก
เดี๋ยว
80 บาทต้องทอน 20
มีแบงค์ 20ไหม
โอมแลกตังค์100ดู
ไป
นะ โอ้เราก็ต้องพูดกันให้ได้ยินนะเขาก็ไม่ได้ยินไง
บรรยากาศร้านเจ๊เบียร์คนละยำแซ่บเวอร์นะครับพิกัด
200ได้ไหม
ตลาดรถไฟไชโยนะครับเลียบทางรถไฟประจวบนะครับ ฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Dummy_Channel นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ